รอยสิวฝ้าแดด
มันทุเรศอ่ะ
แผลที่หายแล้วก็ทำได้ไม่ยาก ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ไม่ทำเลย
มันเมื่อยมัน
ไม่ต้องทำเยอะอย่างนั้นหรอก จริงๆแล้วแอนใช้นี่ Smooth E Cream ช่วยลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำและรอยคล้ำจากแผลที่หายให้จางลง วิทยาการส่วนตัวของแอนบอกแล้วไง ช่วยลดริ้วรอยจุด
พ่อมันถ่ายไม่ได้สิ มึงไม่ได้ มึงไม่ได้เลย เยอะ เยอะ เยอะพ่อมันจะถ่ายพ่อมันถ่ายไม่ได้ขำลูก ดูเนี่ยดูมันมีการทำออกมาทีละนิดละหน่อยเดี๋ยวก็ออกยาว นี่ นี่
ตลกว่ะ จะอยู่ด้วย
มันทำอะไรตลกดี
อะไรลูก
ไอ้เด็กนี้นี่ เห็นมึงแต่มึงเดินเลี้ยวมาแล้วเข้ามาแล้วไม่เอาแล้ว
ค่ะดูได้แล้วค่ะ
โอ้ยกูก็ขำมึงน้ำหูน้ำตาจะตะเล็ดเฮ้ยจ้า
ดูดิตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้ห้าเดือนกว่าเป็นเอ็ดดี้ซะแล้ว
โอ้ยกูขำ เออกูขำอีจ้า
เป็นเอ็ดดี้ซะแล้วห้าเดือนกว่า
เออ ไม่ไหวเลย มันเป็นอะไร ไม่ตัวตลกเหรอ
กำลังคึกแลบลิ้นเป็น
หอมสะอาด
เอ๊ะแอนเดินมาแล้วมันก็มองแล้วมันก็ค่อยๆปิ้นออกมาเดี๋ยวให้แอนจังหวะหันมาเห็น
มาใกล้ๆซูมเข้าไปใกล้ๆเลยเยอะ อันนั้นไม่ใช่ละ
เอ้ยอย่าดึงกล้องเอ้ยดึงกล้องทำไม เอ้ยอย่าดึง
โอ้ยหัวเราะมันแล้วท้องปวด